ผัดโท สวัสดีจ้า กินกับอัง channel จ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้อังได้ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องจ้า โรยพริกป่นไปแล้ว เอาคนก่อน ป๊าด ตาเผ็ดเนาะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า แล้วก็มีผักลวกจ้ะพี่น้องจ้า ผักลวก ใส่กุ้งสุก ผักขา เห็นปะ ผักขามะระขี้นก บักถั่วพูจ้ะพี่น้องจ้า ตาแซ่บครับ เมนูง่ายๆ ที่คิดอยาก มาจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บๆ นำอังเนาะ มื้อนี้ นัวครับ กุ้งตัวใหญ่แฮง เอา ครับ เอา มาจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บๆ นำบัง ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า น่ะ ครับ ผักลวก มานำผักขาคือได้บ่ ผักขาตั้งเข้ากัน หลายคักแมงวัน มากินนำกันโลด <laughs> กะหลายโพดแมงวัน ใช่ได้ บินอยู่นี่ล่ะ กินบ่โลดหั่นน่ะ ทั้งกินทั้งไล่แมงวัน มื้อนี้คักบ่ สู้ชีวิต เนี่ยหวานหวานตัวใหญ่ค่ะ เอา พามา ข้าวปุ้นห่อหนึ่ง แนวแก้เผ็ด เผ็ด บ่ไปไสอีหลีแม่ แมงวันแม่ ทนายเนาะ นัวคัก หลาย กินของข่อยหมดซะ แมงวัน นัวแฮง คลิปนี้ขอตัวลาจ้ะพี่น้องจ๋า เว้าบ่สุภาพจังใด กินบ่สุภาพจังใด ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อจ้ะ ฝากพี่น้องให้กำลังใจอังด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์จ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> แมงวันหลาย คลิปนี้ขอตัวลาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปหน้ามาใหม่พ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณค่ะ